สวัสดีครับ ผมปีโป้-ณัชพัณณ์ ปรมะเจริญโรจน์ครับ ตอนนี้กำลังเล่นซิทคอมเรื่อง3หนุ่ม3มุมคูณ2ครับผม โป้รับบทเป็นเฟิร์สครับผม เป็นลูกของพ่อทศพลครับ หรือว่าพี่แท่งครับ
สวัสดีครับ ผมบี-เสถียรพงษ์ชุมภูพลอยครับ เล่นเป็นหนึ่ง ผมเล่นเป็นลูกของเอกพลหรือว่าพี่กบครับผม
สวัสดีครับผมซี-ปรัตถกร ขยานันท์ครับรับบทเป็นอูโน่ลูกพ่อพีรพลครับผมลูกพี่มอสครับ
ตลกดีฮะตอนที่แบบดูแล้วแบบรู้สึกเขาคงอินกันมากๆเลยแบบเป็นพี่น้องกันจริงๆเลยครับผม ตอนที่ได้รับบทเฟิร์สมานะครับ ก็มีการทำการบ้านนะครับ ในการกลับไปดูย้อนหลังครับผมของสามหนุ่มสามมุมรุ่นพ่อครับผม
ตลกนะ แล้วก็รู้สึกว่า ซิทคอมเรื่องนี้มันมีเสน่ห์ของมันคือความเป็นครอบครัวครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี้ยถ้าเราดูสามหนุ่มสามมุม หรือว่าอดีตเนี่ยทุกคนดูทุกคนก็จะเข้าถึงง่ายครับ เพราะว่าเราอยู่อาศัยกันเป็นครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็มีปัญหาครอบครัวเนี่ยทุกคนผมคิดว่าทุกครอบครัวเคยเจอฮะ
ถ้าถามว่าเคยดูไหมตอบได้เลยครับว่าไม่เคยดูครับเพราะว่าเกิดไม่ทันครับมันน่าจะจบประมาณปี 40 หรือ 41 42 ใช่ไหมครับผมเกิด 44 ครับแล้วก็ตอนที่ได้รับบทเนี่ยต้องรู้ว่าตัวเองจะได้แคสและรับบทกลับไปดู reference ครับเพราะว่าให้เราได้รู้ว่าตัวพ่อพีรพลเนี่ยเลี้ยงเรามายังไงพอเราได้เห็นเนี่ยละครมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันมีความอบอุ่นดีครับ
คือ First จะมีความเป็นโป้ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยที่เพิ่งกลับจากเมืองนอก character ก็จะมีความ self confidence สูงมากๆ แต่จริงๆแล้วในใจเนี่ยค่อนข้างเปราะบาง เป็นคนชอบ take care คนอื่นแหละ แต่ว่าเรา show off ออกมาอีกแบบหนึ่งเป็นการ take care คนอื่นแบบดูค่อนข้าง aggressive หน่อยแต่จริงๆเราค่อนข้างแคร์เขามากๆอะไรเงี้ยครับ เป็นคนที่ค่อนข้าง open mindset มากๆ เช่นว่ารู้สึกอะไรอยากทำอะไรก็ทำไปเลยอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยวางกรอบกับตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่อยากตีกรอบให้ตัวเองครับ
ถ้าถามว่า character คล้ายกันไหมก็ต้องบอกว่าถอดแบบของพ่อมาเลยนะครับ แค่จะมีความอาจจะเป็นหัวสมัยใหม่หน่อย แต่พ่อก็จะเป็นรุ่นเก่านะฮะที่ไม่เข้าใจในปัจจุบันนี้อะไรนะฮะแต่ความเนี้ยบความขี้งกจู้จี้จุกจิกก็อาจจะมีแต่มีนิดหน่อยครับผม character ของหนึ่งนะครับก็จะเป็นคนเนี้ยบครับเจ้าระเบียบครับผมเป็นคนดีของพ่อก็คือแบบลูกที่แบบพ่อเตรียมไว้ให้เลยว่าต้องไปเรียนนี่นะจบมาต้องไปเรียนนี่ต้องเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะอยู่ในกรอบครับ
เป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วทำปุ๊บคิดปั๊บทำเลยสมมติว่าแบบอยากกินข้าวเดินไปกินเลยอยากออกกำลังกายออกไปทำเลยครับเป็นคนแบบไม่คิดไม่ถี่ถ้วนนะครับแล้วก็กระโดดเข้าไปทำเลยครับ
Character first ถ้ารู้สึกชอบจริงๆ ชอบมากๆ first จะเดินมันไปพูดเลยว่าแบบเอ้ยเรา I like you ตรงๆเลยครับ
ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่มีสาวๆมาชอบเยอะ แต่ถ้าจะจีบสาวจริงๆเนี่ยคือถ้าชอบอ่ะผู้หญิงก็จะรู้เลยว่าเราชอบ เพราะว่าแบบเราเป็นคนโกหกไม่เก่งอะไรเงี้ยฮะขี้อ่อยแหละสำหรับตัวหนึ่งนะ
สำหรับบูโน่ถ้าวิธีจีบสาวคงจีบตรงๆเลยครับจีบแบบนี้ครับ จีบอย่างเงี้ย ได้แบบพาชวนไปห้องลำไทยก็ อย่างนี้อย่างนี้ครับก็เดินเดินมองแล้วเขาก็เข้ามาจีบเราแล้วครับหยอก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 
มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างเหรอครับ ของโป้ก็จะมี ฟิตเนสครับผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว ก็จะมีฟิตเนสบ้างตีแบดช่วงนี้ก็จะมีอย่างอื่นอย่างเช่นแบบ freediving หรือว่าแบบไปปีนผานู่นนี่นั่นคือค่อนข้าง adventure ประมาณหนึ่งฮะชีวิต แล้วก็ดูแลตัวเองยังไงก็มีทาครีมบ้างครับ เกิดมาเพิ่งเคยทาเลยนะฮะเพิ่งดูแลตัวเองฮะ <laughs> เพราะว่าเนื่องจากว่าไปเล่นเจ็ตสกีมา 2 ชั่วโมงแล้วก็ดำขึ้นมากเลยรู้สึกโอเคเราต้องเริ่มทาครีมให้เป็นแล้วแหละอะไรอย่างงี้แล้วก็มีกินพวกวิตามินซีวิตามินบีรวมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผมเป็นคนผมเรียนครูพละ ผมก็ต้องชอบออกกำลังกายอยู่แล้วครับ ผมก็เข้าฟิตเนสตีแบดเตะบอลอะไรฮะ แต่ก็จะมีเรื่องของการไปสอนนักเรียนคือต้องเจอแดด ต้องเจอลมเจอฝน ก็กลับมาก็ดำก็จะมีทากันแดดครับช่วงนี้ แล้วก็มีสกินแคร์ผมก็ต้องไปดูว่าต้องใช้ตัวไหนก่อน ต้องใช้อะไรบ้างเป็นลำดับ ตอนแรกผมไม่รู้นะว่าใส่ครีมเนี่ยคือใส่ไปเลยแต่ที่จริงที่เราต้องศึกษาจริงๆคือเราต้องใส่ตัวเนื้อบางก่อนแล้วค่อยตัวเนื้อหนาครับ
สำหรับผมเพื่อนผมชอบบอกว่าผมเป็นคนสำอางเป็นแบบผู้ชายสำอางเพราะว่าผมชอบใช้ครีมแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะผมใช้แบบคือแบบบางวันก็ไม่ได้ใช้แต่ว่าหน้าเป็นคนแบบไม่ค่อยเป็นสิวอะครับเพื่อนก็เลยแบบมองเป็นผู้ชายสำอางแล้วแบบดูไม่ค่อยไม่ชอบโดนแดดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจริงๆก็คือก็ไม่ค่อยโดนแดดนะครับตอนเด็กๆต้องติดรูปผมตอนเด็กๆเอาไว้เลยนะครับรูปผมตอนเด็กๆคือตอนประมาณป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยคือดำขมุกขมิกขมุกขมิกนี่คือดำแบบไม่มีที่ติอะครับ
โหยจริงๆเยอะมากเลยอ่ะโหดโควิดอยากไปเที่ยวประเทศไหนอ่ะ จริงๆตอนนี้ก็มี plan นะฮะคืออย่างแรกเลยอยากกลับไปสิงคโปร์ก่อนฮะเพราะว่าอยากกลับไปหาเพื่อนเนี่ยไปหา guardian หรือหาแบบ host ที่เขาเคยดูแลเราหรือคุณครูอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากกลับไปหาเขาแล้วก็มีไต้หวันครับเคยเป็น best moment เป็นเดือนนะฮะไปอยู่ไต้หวันไป summer กันแล้วก็แบบไปเรียนไป hang out กันตลอดเวลาแบบจับตุ๊กตาแบบตะลุยกินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีญี่ปุ่นที่ plan กันไว้จริงๆแล้วก็มีโซนยุโรปครับอยากไปลอนดอนครับ อยากไปหาเพื่อนครับผม
เกาหลีครับ เพราะว่าผมชอบที่นู่นครับ เพราะว่าโดยสไตล์การแต่งตัวของเขา แบบวัยรุ่นแบบเขาแบบเท่อะไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่ใช่อะไรเงี้ยฮะคือถ้าหายแล้วผมก็จะไปเลย เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังมีความแบบความวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะเนาะแต่ถ้าแบบเกาหลีนี่คือแบบ วัยรุ่นเลย เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเป็นแนวที่ผมใส่ในทุกวันแล้วก็มันเจ๋งครับ เกาหลีครับ
ส่วนตัวผมอยากไปเกาหลีเพราะว่าผมไม่เคยไปประเทศไหนมาก่อนเลยเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมชอบเกาหลีครับเพราะว่าชอบฟังเพลงเกาหลีชอบอะไรหลายๆอย่างที่เป็นเกาหลีครับแล้วก็อยากไปอีกประเทศหนึ่งคือญี่ปุ่นแต่ถ้าระหว่างเฉลี่ย2ประเทศนี่ขอไปเกาหลีก่อนเพราะอยากกินอาหารเกาหลีครับเวลาดูซีรีส์ที่ของเกาหลีนี่คือแบบหมูเน้นๆน่ากินมากครับกิมจิน่าจะอร่อยด้วยครับ
ที่ชอบฟังจริงๆก็คือของยังโอมครับผมคิดว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถเขาประสบความสำเร็จตอนที่อายุยังน้อยๆอยู่แล้วแบบเพลงของเขาคือแตกต่างจากแรปอื่นๆคือเขามีลูกเอื้อนสิ่งที่เขาเคยได้เรียนตั้งแต่เด็กเนี่ยมาปรับใช้ในแรปของเขาผมว่ามันมีเสน่ห์ตรงนี้ครับ
เวลาไปเที่ยวผมชอบฟังแนวเกาหลีถ้าเป็นเกาหลีมันจะมีอีกแบบมีเกาหลีก็จะเป็นแบบ IU Blackpink อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นวงไทยเนี่ยจะเป็นแบบวงมีนโอ๊ตปราโมทย์โอ้ฟังหลายอย่างเลยครับคือชอบฟังเพลงครับส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบฟังเพลงมาก เอาเพลงไทยได้ไหมครับ หมายความว่าอะไรได้ไหมครับฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจจริงเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที่อยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันทีพอแล้วครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ ก็คือมีคนทักว่าเหมือนอะไรเงี้ยผมก็ตอนแรกผมก็ไม่ได้เชื่อเพราะว่าผมไม่รู้จักคิมโซยอนครั้งแรกอ่ะมันเหมือนมีคนทักมาแบบมีคนทักว่านี่ลองไปดูนะผมก็ไปดูWho You Came From the Star มันเป็นเรื่องนี้เป็นที่คิมโซยอนรับบทเป็นโทมินจุนที่เป็นมาจากต่างดาวครับอยากฟัง story ผมไหมผมก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละเมื่อก่อนอ่ะคือผมอายุเยอะกับพวกพี่ทุกคนเลยนะผมมาจากดาวอื่นเหมือนกันแล้วก็อยู่มาตั้งแต่สมัยอาดัมกับอีฟแล้วครับ
จริงๆโป้ว่าไม่นะเพราะว่าจริงๆมันคือการให้มารยาทมากกว่าเป็นแบบคะขาครับอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคือการให้มารยาทที่ว่าเฮ้ยเราต้องการให้มารยาทเขานะแบบเอ็นดูเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าส่วนตัวว่าที่โป้เคยพูดคะอะไรเงี้ยก็จะแบบพูดกับแฟนเพราะว่าเอ็นดูเขาแล้วก็ให้มารยาทเขาว่าเอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับหรือว่าคุณครับคุณคะอะไรเงี้ย
สำหรับผมแล้วพูดคะพูดขาเนี่ยผมว่าไม่ได้เจ้าชู้แต่เขาอ่อยครับทำอะไรอยู่คะนอนหรือยังคะคืนนี้หลับสบายไหมคะอย่างเงี้ย ใช่
ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะไม่พูดคะกับผู้หญิง มุมมองคนอื่นก็อาจจะคิดว่าคะเนี่ยมาอ่อยแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ที่จริงคือมารยาทของเขาแหละฮะ พูดคะก็ดีนะฮะ ดีผู้หญิงจะได้แบบอุ้ยพูดคะเพราะว่าผู้หญิงไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไง ถ้าเจอผู้ชายอย่างเนี้ยผู้หญิงอาจจะแพ้ทางครับ